วิกฤตการณ์ค่ายแดง ถอยหลังยาวนานพ่ายแพ้เลือกตั้งซ่อมสองสนามติดติดกัน ผู้สนับสนุนเงินทุนหายตัวไปทิ้งไว้แต่กระแสความนิยม และทุนรบที่ลดน้อยลงอย่างน่าตกใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่อาจทำให้ใครหลายคนใจหาย พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อ ค่ายแดง ได้สูญเสียความแข็งแกร่งชั่วขณะหนึ่ง หลังจากพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อมสองภูมิภาคสำคัญติดต่อกันนั่นคือจังหวัดศรีสะเกษและกาญจนบุรีให้กับพรรคภูมิใจไทย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคืออะไร ลองติดตามกันดูว่าปัญหานี้เริ่มมาจากไหน และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ในอนาคตได้อย่างไร เพราะหากไม่แก้ไขปัญหาอาจบานปลายจนยากจะควบคุม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างง่ายๆกันก่อน คิดถึงพรรคการเมืองเหมือนทีมฟุตบอลที่ต้องมีผู้สนับสนุน เหมือนสปอนเซอร์ใหญ่ เพื่อซื้ออุปกรณ์และเครื่องแบบที่ดีที่สุด เพื่อให้ทีมแข่งขันได้อย่างเต็มที่หากผู้สนับสนุนหายไปทีมก็จะอ่อนแอลง และอาจแพ้แมตช์สำคัญได้ในทางการเมือง ผู้สนับสนุนเหล่านี้เรียกว่า นายทุน หรือกลุ่มธุรกิจที่ให้การสนับสนุนทางการเงินและกระสุน ก็หมายถึงทุนรบหรือเงินทุนที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งเช่นจ้างทีมงานปิดโฆษณาหรือจัดงานรณรงค์เพื่อให้พรรคชนะใจประชาชน ตอนนี้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยไม่ได้สดใสเลยสักนิด หลังจากแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมสองแห่งติดๆกันทั้งศรีสะเกษและกาญจนบุรี ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าความนิยมของค่ายสีแดงกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่การเลือกตั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่พรรคต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อไม่ให้ตกขอบสนาม มาดูรายละเอียดกันเถอะในสนามเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ค่ายแดงพ่ายแพ้ให้กับค่ายน้ำเงิน โดยผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยนางสาวจิตวรรณไตรสรณกุล ได้คะแนนไปถึง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คะแนนขณะที่ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนางสาวภูริกาสมหมายได้เพียง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน และในสนามอีกแห่งคือเลือกตั้งซ่อมเขต สี่ จังหวัดกาญจนบุรี นางสาววิสุดาวิเชียรศิลป์จากพรรคภูมิใจไทย ก็เอาชนะได้อย่างขาดลอยด้วยคะแนน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด คะแนนเทียบกับพลเอกชินวัตรแม้นเดชจากพรรคเพื่อไทยที่ได้แค่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนน การแพ้ให้กับคู่แข่งโดยตรงอย่างพรรคภูมิใจไทยทำให้พรรคเพื่อไทยต้องทบทวนยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของตัวเองอย่างจริงจัง เพราะในช่วงที่อำนาจรัฐหลุดมือและกระแสความนิยมอยู่ในแดนลบการเอาชนะในทุกพื้นที่ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นโอกาสให้พรรคปรับปรุงแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นจุดจบของยุคทองของค่ายแดง เพื่อให้เข้าใจรากเหง้าของปัญหาลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของพรรคการเมืองนี้พรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของตระกูลชินวัตรตั้งแต่นำโดยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและมาถึงพรรคเพื่อไทยในช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ค่ายสีแดงมีพลังจากกระแสความนิยมของนายทักษิณ ชินวัตรและแบรนด์ชินวัตรที่เป็นจุดแข็งทำให้พรรคนี้ได้เปรียบคู่แข่งมากมาย แต่หลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตระกูลชินวัตรได้ทำดีลปีศาจหรือข้อตกลงพิเศษเพื่อให้นายทักษิณกลับมามาเหยียบดินไทยแม้จะได้รับการลดโทษจาก แปด ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปีแต่ปัญหาเรื่องการรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจที่ยืดเยื้อก็ทำให้เขาต้องกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือคลิปสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับนายฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งสร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของพรรคทันทีเพราะตระกูลทั้งสองมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมานาน พรรคเพื่อไทยเองก็รู้ดีว่ากระแสติดลบจากคลิปนี้ส่งผลต่อการเลือกตั้งซ่อมทั้งสองจังหวัด ดังนั้นจึงไม่ได้ส่งทีมหาเสียงขนาดใหญ่ลงไปแต่ใช้เพียงหน่วยเล็กๆเพื่อดูแลสถานการณ์และที่สำคัญนางสาวแพทองธารโดนแนะนำให้อยู่ห่างจากสนามเลือกตั้งเพราะการปรากฏตัวของเธออาจไม่ช่วยเพิ่มคะแนนแต่กลับลดความนิยมลงไปอีก ตรงกันข้ามกับค่ายสีน้ำเงินที่มีนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นผู้นำเขาเองได้ลงพื้นที่ปราศัยในทั้งสองจังหวัดเพื่อสนับสนุนผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นความได้เปรียบอย่างมากไม่เพียงแต่เรียกความนิยมมาให้แต่ยังทำให้เครือข่ายท้องถิ่นและข้าราชการโดยเฉพาะในกระทรวงมหาดไทยทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้น การนี้แสดงให้เห็นว่าการมีผู้นำที่เข้าถึงได้อย่างใกล้ชิดกับประชาชนและระบบราชการสามารถพลิกสถานการณ์ได้ นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังเผชิญกับวิกฤตในการจัดการทรัพยากรทางการเมืองเพราะก่อนหน้านี้บ้านจันทร์ส่องหล้า หรือพรรคเพื่อไทยใช้บริการนายทุนจากหลากหลายฝ่ายเพื่อดูแลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้สมัครหากผู้สมัครในกลุ่มนายทุนใดได้รับเลือกก็จะได้รับโควต้ารัฐมนตรีตามสัดส่วนของการสนับสนุนที่ให้มาและที่น่าสนใจคือพรรคนี้แทบไม่ต้องใช้เงินตัวเองในการเลือกตั้งเพราะมั่นใจในกระแสความนิยมแต่สำหรับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงพวกเขาอาจต้องเปลี่ยนแผนโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคอาจต้องลงทุนเองเพื่อเดิมพันคอน ครั้งใหญ่ ปัจจุบันแม้จะมีเดอะซันหรือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตเลขาธิการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้สนับสนุนหลักแต่นายทุนรายอื่นๆต่างถอยห่างเพราะกลัวถูกมองว่าเป็นศัตรูกับค่ายน้ำเงิน หากลงทุนกับค่ายแดงมากเกินไปสถานการณ์นี้ตรงข้ามกับค่ายน้ำเงินที่มีนายทุนทั้งเก่าและใหม่ต่อแถวพร้อมสนับสนุนอย่างแข็งขัน การเลือกตั้งซ่อมสองสนามที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าการจัดการทรัพยากรของค่ายน้ำเงินมีประสิทธิภาพแม้จะต้องลงทุนสูงแต่เข้าถึงเป้าหมายได้แม่นยำเป็นสูตรสำเร็จที่พร้อมนำไปใช้ต่อยอดในอนาคตในขณะที่ทั้งกระแสความนิยมและทุนรบของพรรคเพื่อไทยโดนกระทบหนัก และนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจโต้แย้งว่าการพึ่งพานายทุนเช่นนี้เป็นเรื่องปกติ ในทางการเมืองเพราะทุกพรรคต้องมีเงินเพื่อสู้แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันนำไปสู่การทุจริตและทำให้ประชาชนเสียความเชื่อมั่นหลายคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าทักษิณจะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่โดยการใช้ช่วงเวลาอยู่ในเรือนจำเพื่อพลิกฟื้นพรรคแต่หลายคนมองว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องคนเดียวแต่เป็นระบบทั้งหมดคุณคิดอย่างไรการพึ่งพาตระกูลเดียวเช่นนี้ดีต่อประชาธิปไตยหรือไม่หรือว่ามันเป็นความจัก มันเป็นในสังคมไทย บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากฟังทั้งฝ่ายเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการพูดคุยนี้